สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพอๆกันกับช่องถนอมศักดิ์น้องๆเก้าครับ เป็นข้าวนาสะเดาแล้วนะครับเด้อเกี่ยวข้าวนานี่เป็นสะเดามันครับผมสะเดามัน เด้อสะเดามันครับ กินรสชาติจะขมอ่อนๆครับผมเหมาะเหมาะกับคนที่บ่มักขมหลายครับเด้อ ข้าวนาเก็บสะเดาขายอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้จะกำนะครับ เดี๋ยวไปว่างฝากขายตลาดนัดครับ เดี๋ยวมาลิใบครับผม มาลิใบเด้อลิใบออก ให้เหลือแต่ดอกมันครับ ให้เหลือแต่ดอกมัน ว่างขายที่ตลาดนัดครับผม เล็กๆน้อยๆครับ สิบบาทยี่สิบบาท เขานาขายสะเดานั่งเอกช่องยังบ่ตื่นครับผม <laughs> เมื่อคืนพาไปลอยกระทง ลอยกระทงยังบ่ตื่นนางเอกช่อง ในบ้านไปบ้านขายตลาดนัดครับ มาลุ้นกัน ว่าที่ไหนจะกลับเนาะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอยกดติดตามและเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ
อีกสิบนาทีสิบโมง
เออ
ได้อยู่
อ่ะ ได้อยู่ แล้วก็ไปไปแล้วงั้นแหละ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเข้างานแล้วครับเดี๋ยวให้แม่บ้าน ลิกำต่อนะครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านท่ายเบิ่งว่าจะจะกำ นะครับ อึ๊บอ้าว มันใกล้ๆครับดอกงามๆอยู่ครับถ้าบางบางบางกิ่งกัด เริ่มบานเลยฮะ โอ้ นี่ผมกัดลวกกินครับน้ำพริกกะปิเมื่อเช้านี่ครับโอ้สุดยอดเลยครับนี่ฮะ นะครับ โอ้ดอกงามๆครับแล้วก็เป็นสะเดามันพี่น้อง ครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับเด้อนี่ครับเอาสะเดามันมาฝากครับผม <laughs> ครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ